ณ วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้านอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสวดอุทิศบุญให้แก่ลูกพระธัมฯที่ล่วงลับไปแล้ว และนำอธิษฐานจิตให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้เดินทางไปร่วมกันปล่อยปลาด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ